พบกับ EP ที่ 4 นะครับ ยังอยู่ในบทที่ 1 เรื่องของการคูณเศษส่วน ในบทนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการคูณเศษส่วนเป็นหลักนะครับ ก็จะมีย่อยอยู่ 4.1 นะครับ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วน 4.2 การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน 4.3 การคูณจำนวนคละกับเศษส่วน การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ ถ้าเราเปิดหนังสือเรียนนะครับ จะอยู่ในหน้าที่ 26 นะครับ วันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่าง 3 ข้อนะครับ ก็คือข้อ 1 ข้อ 3 และข้อ 5 นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อดูตัวอย่างเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดที่ 1.9 นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ 1.9 อีกครั้งหนึ่ง ข้อที่ 1 นะครับ 8 คูณเศษ3ส่วน4 อันดับแรกนะครับ 8 ทำให้เป็นเศษส่วนก่อน เพราะตอนนี้ 8 เป็นจำนวนนับ 8 คูณเศษ3ส่วน4นะครับ จำนวนนับจะมีส่วนเป็น 1 เสมอ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน 8 ให้เป็นเศษ8ส่วน1คูณเศษ3ส่วน4นะครับ เมื่อคูณกันเราจะได้เศษ24ส่วน4นะครับ8คูณ3เป็น24และ1คูณ4เป็น4ครับ ก็ยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้นะครับ เนื่องจากเศษ24ส่วน4เนี่ยเป็นเศษเกินครับ เพราะฉะนั้น8คูณเศษ3ส่วน4เนี่ย ตอนนี้เราได้ผลลัพธ์เป็นเศษ24ส่วน4นะครับ เราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละหรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็เอา 24 นะครับเศษ24ส่วน4เนี่ยไปตั้งหารนะครับ 4คูณอะไรได้ใกล้เคียง24ที่สุดครับ4 6ครับ4คูณ6เป็น24ครับ ลบกันเหลือเศษ0ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ6ครับ เพราะว่าไม่มีเศษคำตอบที่ได้จะออกมาเป็นอาจจะเป็นจำนวนนับหรือจำนวนคละก็ได้นะครับสำหรับในเรื่องของการคูณ หรือบางข้ออาจจะคูณกันแล้วเป็นเศษส่วนเศษเกินได้ทั้งหมดนะครับ ในข้อที่3นะครับเศษ7ส่วน9คูณกับ6เราทำให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับ6ซึ่งเป็นจำนวนนับก็มีส่วนเป็นส่วน1นะครับ เพราะฉะนั้น7คูณ6เป็น42 9คูณ1เป็น 9 เราได้42ส่วน9นะครับ ยังไม่สามารถเป็นจำนวนนับ ยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้นะครับเพราะว่า42ส่วน9เป็นเศษเกิน เราจะต้องมาทำให้42ส่วน9เนี่ยเป็นจำนวนคละหรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสียก่อนนะครับ โดยการตั้งหารครับ นักเรียนครับเวลาที่ครูสอนแบบมีดนะครับครูจะไม่ตั้งหารตรงนี้ให้นักเรียนนะครับ แต่ว่าถ้าใน คลิปวิดีโอนี้คุณครูจะ ใส่วิธีการตั้งหารมาด้วยเพื่อทบทวนให้นักเรียนนะครับ9หาร42นะครับ9คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ42มากที่สุด94ครับ94เป็น36นะครับ ลบกันแล้วเหลือเศษ6นะครับ ข้อนี้จะได้เป็น6เศษ6ส่วน9นะครับ ข้อที่5ครับ13ส่วน35คูณ7ทำให้เป็นเศษส่วนครับ เมื่อ2ข้อแรกนะครับเราทำวิธียาวก็คือเปลี่ยนให้เป็นเศษ7ส่วน1ใช่ไหมครับแต่ว่าส่วน1เนี่ย ไม่ว่าจะคูณกับอะไรก็จะเป็น คู่จำนวนคูณของมันนะครับเพราะฉะนั้น35คูณ1ก็จะได้35อยู่แล้ว ดังนั้นเรานำ7ไปคูณกับ13ได้เลยครับเพื่อเป็นการลดทอนขั้นตอนนะครับ13คูณ7ส่วน35นะครับ จะได้คำตอบออกมาก็คือ เศษ91ส่วน35ก็ยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้นะครับเพราะว่าเศษ91ส่วน35เป็น เศษเกินครับเศษเกินเรายังไม่ตอบนะครับ ดังนั้นเราจึงมาทำให้เป็นจำนวนคละ หรือเศษส่วนอย่างต่ำนะครับโดยการ ตั้งหารนะครับ <coughs> เศษ91ส่วน35นะครับ เราตั้งหาร นะครับ35คูณ2ได้70นะครับลบกันเหลือ21นะครับ แต่เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น2เศษ21ส่วน35นะครับ แต่21ส่วน35เนี่ยสามารถลดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ เอา7ไปหารครับ7 3 21และ7 5 35นะครับ คำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น2เศษ3ส่วน5ครับ คราวนี้เรามาดูกันที่หน้า 28 ในหนังสือเรียนนะครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน คุณครูจะยกตัวอย่าง 2 ข้อนะครับ ข้อที่น่าสนใจก็คือข้อ 3 กับข้อ 6 นะครับ เมื่อจบเรื่องที่ 4.2 แล้ว นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดที่ 1.10 ได้เลยนะครับ ข้อที่ 3 ครับ เศษ 12 ส่วน 14 คูณกับเศษ 2 ส่วน 15 นะครับ ถ้าเรานำไปคูณกันปกติ จะได้ตัวเลขจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ 12 คูณ 2 เป็น 24 และ 14 คูณ 15 เป็น 210 นะครับ ยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้นะครับ เพราะว่าจำนวนเยอะเกินไป ดังนั้นเราลองมาตัดทอนเศษส่วนดูนะครับ เพื่อที่จะให้เราทำการคูณได้สะดวกขึ้น ลองดูที่คู่ตรงข้ามนะครับ 12 กับ 15 นะครับ เศษ 12 กับส่วน 15 เนี่ย เราสามารถนำ 3 มาหารได้ลงตัวทั้งเศษทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ขออภัยนะครับ 3 คูณอะไรได้ 12 นะครับ 3 4 12 และ 3 5 15 นะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดทอนเศษส่วนจาก 12 เหลือ 4 ครับ แล้วก็จาก 15 เหลือ 5 นะครับ แล้วก็คู่เศษ 2 กับส่วน 14 ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เราสามารถนำ 2 มาหารได้ทั้งคู่นะครับ 2 1 เป็น 2 2 7 14 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเหลือเศษ 4 ส่วน 7 คูณเศษ 1 ส่วน 5 ครับ เศษ 4 ส่วน 7 คูณเศษ 1 ส่วน 5 นะครับ เรามาลองคูณกันใหม่นะครับ 4 คูณ 1 เป็น 4 ครับ 7 คูณ 5 เป็น 35 นะครับ ได้จำนวนตัวเลขที่น้อยลงนะครับ เป็นคำตอบได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถนำจำนวนตัวเลขใดมาคูณทั้งเศษทั้งขออภัยครับ มาหารทั้งเศษทั้งส่วนได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ 4 ส่วน 35 ครับ ตัวอย่างข้อที่ 6 นะครับ เศษ 33 ส่วน 20 คูณกับเศษ 35 ส่วน 22 ข้อนี้มีความน่าสนใจก็คือก่อนที่จะนำไป ถ้าเรานำไปคูณโดยตรงนะครับ 33 ส่วน 20 คูณ 35 ส่วน 22 เนี่ย จะได้เท่ากับ 1,155 ครับ ส่วน 440 ซึ่งเป็นจำนวนตัวเลขที่เยอะมากนะครับ ดังนั้นเราแก้ไขโดยการตัดทอนเศษส่วนนะครับ คู่แรกนะครับ33กับ22เนี่ยคุณครูเอา11มาหารทั้งคู่นะครับ11คูณ2ได้22 11คูณ3ได้33นะครับเพราะฉะนั้นครูจะทอน33ลงเหลือ3นะครับ แล้วก็22เนี่ยตัดทอนลงเหลือ2นะครับ คู่ต่อไปนะครับเศษ35กับส่วน20ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ คุณครูเอาเลข5มาหารเข้านะครับ ขออภัยครับ5 4 20 5 7 35นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ เศษส่วนที่ลดทอนแล้วเป็นเศษ3ส่วน4คูณเศษ7ส่วน2นะครับ เศษ3ส่วน4คูณเศษ7ส่วน2นำมาคูณกันใหม่ครับ7 3 21 4คูณ2เป็น8นะครับเศษ21ส่วน8ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังเป็นเศษเกิน เราก็นำเศษ21ส่วน8มาตั้งหาร นะครับ8คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ21มากที่สุดนะครับ8 2 16ลบกันเหลือ เศษ5นะครับ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า2เศษ5ส่วน8ครับ ต่อไปนะครับ 4.3 การคูณจำนวนคละกับเศษส่วนนะครับ อันนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนที่หน้า30และก็หน้า32นะครับ แบบฝึกหัดก็จะทำแบบฝึกหัดที่ 1.11 และ 1.12 นะครับ เรามาที่หน้า30 กันก่อนนะครับคุณครูขอเลือกข้อที่2เป็นตัวอย่างนะครับจำนวนคละคูณกับจำนวนนับนะครับ2เศษ5ส่วน6เป็นจำนวนคละ4เป็นจำนวนนับครับ อันดับแรกเนี่ยทำจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนนะครับ2เศษ5ส่วน6นะครับเอา2ซึ่งเป็นจำนวนนับเนี่ยไปคูณกับ6ซึ่งเป็นส่วนนะครับแล้วก็บวก5เราจะได้ออกมาเท่ากับ17ส่วน6ครับ4นะครับ4มีส่วนเป็น1อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อ1ไปคูณกับ6มันก็จะได้ส่วน6อยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณครูนำ4มาคูณเข้านะครับเป็น17คูณ4ส่วน6จะได้ออกมาเป็น68ส่วน6ครับ ในข้อที่2นะครับ2เศษ5ส่วน6คูณกับ4นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น เศษ68ส่วน6นะครับทำให้เป็นจำนวนค่าหรือเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ68ส่วน6นะครับเอา6ไปหารกับ68ตั้งหารยาวเลยนะครับ6คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ68มากที่สุดนะครับก็คือ6คูณ11เป็น66ครับลบกันเหลือเศษ2นะครับ เราก็จะได้เป็น 10 เศษ2ส่วน6นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบได้แล้ว แต่ว่าพิจารณาที่เศษ2ส่วน6นะครับ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ นักเรียน นะครับ เรานำ2มาตัดทอนนะครับ ทั้งเศษและส่วนนะครับ2 1 เป็น 2 แล้วก็2 3 6 นะครับ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องเลยก็คือ 10 เศษ1ส่วน3ครับผม ข้อที่ 4 นะครับ ในหน้า 32 จำนวนคละคูณกับจำนวนคละ นะครับ จำนวนคละคูณกับจำนวนคละ2เศษ3ส่วน4คูณกับ2เศษ2ส่วน5ทำจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนนะครับ2เศษ3ส่วน4นะครับ2คูณส่วน4 2 4 8นะครับ บวกกับเศษ3เป็น11ส่วน4ครับ2เศษ2ส่วน5นะครับ2คูณ5เป็น10บวก2เป็น12ส่วน5นะครับเราก็จะเปลี่ยนจาก2เศษ3ส่วน4คูณกับ2เศษ2ส่วน5นะครับเป็น11ส่วน4นะครับคูณกับ12ส่วน5นะครับ เราพิจารณาที่4กับ ส่วน4กับเศษ12นะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ สามารถตัดทอนเศษส่วนได้โดยการนำ4เข้ามาหารนะครับ4 1เป็น4 4 3 12นะครับ จะลดทอนลงไปเหลือ11ส่วน1คูณกับ3ส่วน5นะครับ ดังนั้น11คูณ3เป็น33นะครับ ส่วนเป็นส่วน5นะครับ คำตอบที่ได้ตรงนี้33ส่วน5นะครับยังเป็นเศษเกินอยู่ยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้นะครับ33ส่วน5เรานำมาทำให้เป็นจำนวนคละหรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ33ส่วน5ตั้งหารครับ5คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ33มากที่สุดนะครับก็คือ5คูณ6เป็น30ครับ ลบกันเหลือเศษ3ดังนั้น ข้อนี้จะได้คำตอบเป็น6เศษ3ส่วน5ครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับเพจ Math-P5-ABMS นะครับแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเช็คชื่อเข้ามา ดูไปด้วยแล้วก็ทำการบ้านไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดบทเรียนถัดไปวันนี้สวัสดีครับ